แม่พี่น้อง เอ่อเพื่อนนักบินทุกท่านแล้วก็ช่างคนไทยนะฮะหรือว่าเพื่อนๆนิสิตนักศึกษานะครับ นี่คือ magneto นะ magneto หรือว่าจานไฟที่ช่างคนไทยเรียกกันนะจานไฟนี่จะประกอบไปด้วย แถบแม่เหล็ก บางรุ่นก็ใช้ ขดลวดวิ่งตัดสนามแม่เหล็กบางชุดก็ใช้แม่เหล็กวิ่งตัดสนามขดลวดนะครับแล้วแต่ แต่ละรุ่นนะครับจะทำกันนะครับตัวนี้ แม่เหล็กก็จะเป็นขั้วเหนือขั้วใต้ขั้วเหนือขั้วใต้นะครับมันจะ ส่วนขดลวดก็จะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ มันก็จะปั่นขดลวดผ่านดูดดันดูดดันดูดดันก็จะออกมาเป็นกระแสสลับนะครับกระแสไฟนะเราก็เอาไฟนั้นไปจุดระเบิดที่หัวเทียนตาม องศาการจุดระเบิดนะครับซึ่งภายใน วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมี การให้จุดระเบิดอยู่แล้วถ้าเป็น ซี ดี ไอ ก็จะมี pulser มาวัดถ้าเป็น เอ ซี ซี ไอ ก็จะมีเหนี่ยวนำเลยนะครับ นะฮะตัวนี้ตัวเครื่องที่ทำให้เพื่อนนะคุณหมูบินนะครับ อดใจรอสักหน่อยครับใกล้เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ข้อเหวี่ยงนะฮะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนี่ฮะ มัดข้าวต้มนะฮะหรือว่าคอยสตาร์ทนะครับก็เรียกกันจะเป็นข้อสังเกตนะขดลวดเส้นเล็กๆพันจำนวนรอบสูงก็จะปั่นกระแสไฟแม่เหล็กก็หมุนตัดเนี่ยฮะดูดดันดูดดันดูดดันก็กระแสไฟก็ออกไปที่ คอยคอยก็เอาไปจุดระเบิดเลยนะครับ นะตรงนี้เป็นท่อร่วม ไอ ดี นะจะมี lead valve นะครับนี่ก้านสูบนะครับ ดึงก้านสูบขึ้นสูงสุดนะถือว่าเป็น top dead center หรือว่า ที ดี ซี หรือจุดศูนย์ใต้บน หรือว่าลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับตรงนี้มันสัมพันธ์กับการจุดระเบิดสัมพันธ์กับเชื้อเพลิงที่เรามาใช้ นะครับนี่คือ magneto ถ้าหมุนตามลูกศรเนี่ยหมุนขวานะครับเราจะทำให้เครื่องอันนี้หมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ ช่างนะครับ ซึ่ง สั่งให้มันจุดระเบิดจุดตรงไหนก็จุดได้นะครับตรงนี้นะตรงริมนะฮะตรงริมร่องริมนี่คือ top dead center นะครับแต่เราจะหมุนร่องริมมาข้างบนนะครับและตรงนี้ก็คือถือว่าเป็น top dead center แต่เดี๋ยวเรา mark ตรงนี้กันแล้วกันพอลูกสูบขึ้นสูงสุดนะเราปากกาขีดตรงไหนก็ได้ขีดตรงไหนก็ได้ตรงนั้นก็เป็น top dead center ก็แล้วกัน นะครับหรือว่า ที ดี ซี นะครับ นะฮะนี่มันข้าวต้มจานไฟก็หมุนไป นะฮะเราเลือกใช้อันเดียวแล้วเราจะไปใช้คอยซูซูกินะครับ นะ ที ดี ซี นะครับตรงนี้ ที ดี ซี Top Dead Center นะครับ เราขีดแล้วนะฮะถ้าเกิดหมุนซ้ายนะครับเราก็มาประมาณสิบสององศานะครับทำไมต้องสิบสององศา เพราะว่าเราใช้เบนซินเก้าห้า เก้าหนึ่ง หรือต่อเนื่องไปว่าไม่ว่าคุณจะเป็น แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี มันอยู่ที่คุณสมบัติเชื้อเพลิง คุณสมบัติเชื้อเพลิงนั้นก็คือค่าออกเทน ค่าออกเทน เชื้อเพลิงแต่ละตัวมีระยะเวลาลุกไหม้นะค่าออกเทนเป็นตัวกำหนดนะแต่เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ สั่งจุดที่ สิบสอง องศาถ้าหมุนซ้ายนะครับ กว่าเชื้อเพลิงจะลุกไหม้เต็มที่ก็มาถึง top dead center พอดีลูกสูบก็เลื่อนลง แต่ถ้าเกิดหมุนมาทางขวาทางนี้นะครับ ก็จุดระเบิดประมาณนี้ กว่าจุดระเบิดตุ้ม กว่าเชื้อเพลิงจะลุกไหม้เต็มที่ก็ถึง top dead center พอดี และลูกสูบก็เลื่อนลงนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ นะฮะเนี่ยถ้าหมุนซ้ายแล้วก็มามาในตรงนี้ top dead center ก็จุดประมาณนี้ ก็หมุนไปกว่าเชื้อเพลิงลุกไหม้เต็มที่ ก็ ถึง top dead center พอดี นะครับนะฮะ ตัว T ผมเขียนไว้นะ ที ดี ซี ไม่ว่าคุณหมุนซ้ายหมุนหมุนขวาก็จุดประมาณนี้นะแล้วแต่เชื้อเพลิงนะครับ ถ้าใช้ เอ็น จี วี ต้องแก่มากกว่านี้ เพราะ เอ็น จี วี ค่าออกเทนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จำไว้นะครับ ค่าออกเทนยิ่งสูงยิ่งติดไฟยาก นะครับ บางคนเข้าใจค่าออกเทนยิ่งสูงยิ่งติดไฟง่าย ไม่ใช่นะครับ ค่าออกเทนยิ่งสูงยิ่งติดไฟยากนะ เพราะฉะนั้น แอล พี จี หนึ่งร้อยห้า เอ็น จี วี หนึ่งร้อยยี่สิบ แอล พี จี ก็ติดยากขึ้น เอ็น จี วี ยิ่งติดยากขึ้นนะครับ เบนซิน เก้าสิบเอ็ด ติดง่ายมากกว่า เก้าสิบห้า นะครับ เมื่อติดง่ายปุ๊บ ไฟมันลุกไฟง่ายมันก็ไหม้ง่าย ไฟก็ต้องอ่อนกว่านะครับ นะฮะจะเห็นว่าใครติดแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี ต้องปรับไฟให้มันแก่ขึ้น นั่นเพราะว่าคุณสมบัติค่า octane number นะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับนะฮะ เนี่ยนะฮะเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะเดี๋ยว เราใช้นี่ฮะของเดิมมันเราแปลงนะของเดิมก็จะมีถ้าเกิด เครื่องตัวนี้จะสตาร์ทด้วยไฟฟ้าก็ต้องเอาคอยแสงมาด้วย ผมเรียกมันคอยแสงนะครับ คอยตัวนี้ขดลวดตัดสนามแม่เหล็กมันจะแยกกับคอยจุดระเบิดนะครับ คอยจุดระเบิดขดลวดเส้นเล็กๆพันจำนวนรอบที่สูงเนี่ย ตัวนี้ก็จะพันไม่สูงมากเพื่อให้ไฟออกมา สิบสอง โวลต์ขึ้นไป ค่าความต่างศักย์สูงก็จะไหลไปหาค่าความต่างศักย์ต่ำอะไรนะครับ ก็ไว้ไปหม้อแปลงนะครับก็มีแผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จก็จะเป็นไดโอดนะครับ แปลงจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะเข้าไปที่ แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะ tap tap แม่เหล็กก็จะมี แท็บเหล็กอยู่หมุนมาถึงเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จับได้ ffff หนึ่งรอบก็ได้ หนึ่งพันนะครับ มันก็รู้ว่าเฮ้ยครบรอบแล้วนะ ส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะสั่งให้จุดระเบิดนะครับ นะฮะเนี่ยนะฮะ ตัวนี้แท็บเหล็กนะฮะก็มาตัวนี้เมื่อเราพอผมใส่ผมไม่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 ใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ไม่ใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ไม่ต้องเจียออกนะครับ เพราะว่า จานไฟตัวนี้ถูก balance มาแล้วนะครับ ถูก balance มา เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะมันถูก balance มาเนี่ยเนี่ยรอยเจียรอยสว่านเจาะเนี่ยการ balance ทั้งนั้นนะครับเนี่ยเนี่ยถูก balance มานะครับ จะใช้เครื่องมือเทคโนโลยีสูงในการ balance นะครับ ก็ ติดตามได้ที่เว็บไซต์นะครับ paramotorplay dot net นะฮะหรือเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า นะครับ เราช่วยกันนะผมสนับสนุนทุกคนนะครับสนับสนุนช่างไทยนะไม่ใช่ว่าฝรั่งตาน้ำข้าวหัวแดงอย่างเดียวที่จะเป็นคนเก่งเลิศเลอประเสริฐศรีจริงๆไม่ใช่นะครับคนเราหนึ่งสมองสองมือเช่นกันขอให้คุณเป็นคนที่ใฝ่รู้รักที่จะเรียนรู้และทำมันให้ได้อะไรไม่รู้ ก็ศึกษาเอานะครับฝรั่งเขามี รัฐบาลที่ดีนะครับ คิดค้นอะไรได้ก็สนับสนุนมานะและคนเขาก็ให้เก่งเป็นอย่างๆไป คุณชอบเครื่องยนต์เหรอเอาไปเลย อยากได้ทุนเอาทุนไปเลยคิดค้นเครื่องยนต์ทำเครื่องยนต์เล่นเครื่องยนต์นะครับมันก็ดีนะครับ แต่ประเทศเราก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ หวังว่าคงจะดีต่อไปนะครับหวังว่ารัฐบาลคงจะเห็นคุณค่าเรื่องการศึกษาเห็นคุณค่ากับการทุ่มเทนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือพวกคนที่ด้อยโอกาสด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ